ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอยู่กับพี่พีในเกม ARKMOBILE กับวันนี้นะครับ DUNGEON ใหม่ได้อัปเดตเข้ามา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลย DUNGEON ใหม่นะครับ เป็น DUNGEON ตามนี้เนาะให้น้องดูเลยนะเป็นระดับ hard นะครับผมของที่ drop ก็ตามนี้เลยนะครับผมเออพี่ไม่ต้องบอกหรอกว่าเอาหายไปอีกไม่พี่คงไม่มาบอกทีละอย่างว่ามันคืออะไรบ้างนะครับมันเสียเวลาน้องดูเลยนะดูไม่ทันก็หยุดภาพดูนะครับผมโอเคของที่พี่ใช้นะครับก็ตามนี้เลยพี่เปิดให้ดู อ่ะเลื่อนไปนี่นะครับ น้องกดภาพหยุดดูเอานะถ้าอยากเห็นอยากรู้นะครับผม ส่วน stat นะครับของพี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วก็รู้เรื่องไปกันเลย ปั๊บ พี่จะบอกว่าพี่ลงไปสำรวจมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับน้องๆเนาะ โอเคหลังจากรับชมโฆษณาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้เป็นมาถึงปุ๊บเราจะอันนี้เป็นห้องที่ต้องใช้กุญแจนะครับผมเพราะฉะนั้นห้องนี้จะยังไม่ไปเราจะไปทางนี้กันนะครับ พี่จะโฟกัสอยู่สามจุดหลักๆนะครับกล่องอื่นพี่จะไปเก็บนะพี่จะพาน้องไปเอากุญแจของเทคแล้วก็ไปห้องบอสเลยนะครับผม อ่า ตรงนี้ปั๊บเกิดมาตรงนี้ลงไปเอากุญแจข้างล่างครับผม ไม่ใช่ห้องนี้ ตรงนี้ไม่ต้องไปน้องตรงนี้ไม่มีอะไร ไปฝั่งตรงข้าม พี่จะขออนุญาตเร่งความเร็วภาพไปนะครับผมถ้ามันไม่มีอะไรนะ โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่ก็อยู่หน้าห้องแรกกันนะห้องแรกจะเป็นห้องนี้นะครับ ตามนี้นะห้องแรกที่เราเจอคือห้องไอ้หมาป่านะครับเราต้องผ่านห้องนี้เพื่อไปเอากุญแจข้างล่างนะครับ พี่ขอกินยาก่อน ถ้าพี่จำไม่ผิดเหมือนมันมีหมาป่าแค่สองตัวน้องคือมันเป็นบอกว่า มันบอกว่าเป็นดาวระดับ hard แต่พี่ว่ามันก็มันง่ายอ่ะพี่ว่ามันง่ายเออเลยหรือเปล่าเออมันไม่ยากเลยอ่ะ นะหมาป่า ไหนวะ มันจะมีแค่สองชุดหรือสองตัวเองอะน้อง เนี่ยเอาดู เอามามามา มาดูดิมันตายง่ายมากเลยน้อง เหลืออีกตัวหนึ่งมั้ง มา มามามาเก่งไม่เห็นเก่งเลยสู้บักกี้ที่บ้านพี่ไม่ได้เลย เหนือวะ มา จะวิ่งกันไปวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะ อีกทีนึงบ้าบตาย เอาอย่างนี้หมดเหรอหมดแล้วหมดแล้ว ปั๊บเห็นปะมันเหมือนมันมีแค่สองตัวเองน้องมันง่ายเกิน โอเคสองกล่องวนไม่ต้องเก็บครับผมเดี๋ยว คือตรงนี้นะครับไม่ต้องเก็บอะไรเลยน้องเดี๋ยวพอถึงกุญแจพี่จะบอกนะเดี๋ยวยังไงเราไปเจอหน้าห้องถัดไปเลยครับ โอเคครับน้อง กล่องกุญแจจะคือกล่องกล่องนี้นะครับนี่นะ ใช่ไหมไปดูปั๊บใช่ปะเนี่ย โอเคนี่ครับกุญแจ ไปต่อไปเราไปเจอกัน ห้องถัดไปเลยครับ โอเคครับน้องๆได้กุญแจมาแล้วแล้วก็กลับยังจุดเกิดของเราเลยนะจุดเกิดที่เราเกิดมาตอนแรกนะครับก็วิ่งผ่านห้องวิ่งกลับไปทางเดิมแล้วก็ผ่านห้องหมาป่าไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอตรงหน้าประตูที่มีกุญแจนะ โอเคครับน้องตอนนี้พี่กลับมาอยู่ตรงจุดเกิดนะครับผมที่พี่บอกเนาะเราวิ่งผ่านเข้ามาตรงห้องหมาป่าแล้วก็วิ่งไปเอากุญแจตรงที่พี่บอกเมื่อกี้นะแล้วกลับมายังจุดเกิดจากนั้นเราจะเข้ามาตรงห้องกลางตรงนี้นะครับ ห้องตรงนี้นะครับจะเป็นห้องคาโน่ พอเข้าไปปุ๊บเราเจอห้องคาโน่กับบวก raptor นะครับอันนี้พี่ก็ใช้วิธีแทงไปเลยหมดเรื่อง มันไม่ยากอะน้องดันนี้บอกมันง่ายมากเลยวะ มัน hard ยังไงวะ ไปกันเลยครับ หิวน้ำมาอีกกู step พี่นะครับพี่ก็ใช้การโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ฟันฟันแบบนี้ไปเรื่อยเนาะ แล้วแต่น้องๆนะครับน้องจะถนัดใช้ลูกซองใช้อะไรก็ใช้ไปพี่ก็โยกซ้ายโยกขวาอย่างเงี้ย แล้วมันมีแค่ชุดเดียวอะน้อง มันไม่ได้มีเยอะเนี่ย คา raptor ได้ก็น่าจะหมดแล้ว ใช่ไหมอ่ะยังเหลืออีกตัวนึง เนี่ยน้อง มันมีแค่ชุดเดียวเอง ก็งงกับมันว่า hard ยังไงวะ โอเคไปกันต่อครับทางไหนวะเนี่ย โอเคแล้วก็ต้องเราต้องลงมาอีกห้องนึงนะครับก็คือห้องห้องเนี่ยห้องถัดถัดมาเนี่ยไอ้ตรงทาง ด้านซ้ายของแผนที่เนี่ยน้องไม่ต้องสนใจครับผมไม่มีอะไร โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาไปเอาของเทคนะครับของเทคก็ตามพี่มาเลยนะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าอยู่ตรงไหน ให้เข้าไปที่ช่องช่องนี้นะครับอ้าวดีดีพี่ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้โอเคช่องนี้ครับผม ไปกันเลย เดี๋ยวนี่ มีประตูกลไหมเสียวว่ะ อันนี้ไม่ใช่ครับผม อันนี้ก็ยังไม่ใช่ครับเอาใหม่ดูใหม่อีกทีดิ แป๊บนึงนะน้องจำไม่ค่อยได้วะมาไปรอบเดียวเอายากซะเหลือเกิน โอเคเข้าเข้าไปเข้าไปนี้ครับอันนี้กล่องเทคครับผม กล่องนี้ครับ โอเคอันนี้นะครับของเทคพี่ได้อะไรมาวะ ระเบิดมั้งไม่รู้อะอะไรช่างมัน จากนั้นให้เราย้อนกลับไปที่ห้อง ไอ้คาโน่กับ raptor เมื่อกี้นะครับถ้าน้องถ้าน้องไม่ได้เก็บกล่องแล้วนะแต่ถ้าน้องจะเก็บกล่องน้องก็วิ่งเก็บกล่องไปเลยพี่ไม่เก็บ โอเคขวาซ้ายไป จากนั้นให้น้องเลี้ยวขวามาห้องข้างล่างนี้นะครับเพื่อที่จะตรงไปห้องบอสเนาะห้องถัดไปศัตรูที่จะเจอนะครับก็คือไอ้ไอ้หมูรีเลือดนะ ไปทางนี้ นี่ครับห้องนี้จะเป็นห้องไอ้หมูรีเลือดนะพี่ขอดูเช็คเกาะแป๊บ ได้อยู่มั้ง buff หมดยังวะยังไม่หมด อ่าพี่ใช้วิธีแทงแทงเหมือนเดิมแหละ อ่าพี่ต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ยไม่ต้องทำอะไรวะ เอาเลยป่ะ ไปเลยครับ อีหมูอีหมูใช่ป่าวะจำผิดป่าวะ ใช่แหละมาใช้วิธีเดิมมาน้อง พี่ชอบแทงอยู่แล้ว ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที มันจะรีเร็วกว่า damage มิดดาบไปแล้วยังไงมาดิมาดิมาดิ แต่อันนี้ต้องคอยเปลี่ยนเกราะด้วยนะน้อง เกราะพี่สี่พันสองน้องในระดับ medium พอหมดหนึ่งชุดเอ้ยหมดหมดสองชุดพี่เองจะเปลี่ยนเกราะนะครับแล้วกินยารีเลือดบ้างสักขวดสองขวด ไปไหนล่ะ มามามาหมดยังอีกตัวนึงมาโอเคครับผมขอกินยารีเลือดสองขวดเช็คเกราะแป๊บยังไหวยังไหวเสื้อพี่มันจะแตกก่อนอย่างอื่นไง มา ปังปัง หมูหมูหมู หมูทำอะไรก็อร่อย คลิปนี้พี่อะไม่ใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะนะครับ เออเพราะว่าจะรีบเนาะ เพื่อให้น้องได้ข้อมูลที่รวดเร็วที่สุดนะครับ เออพี่เพิ่งมาลงดันได้ไม่กี่วันนะน้องๆถ้าพี่ step ยังไม่เทพหรือว่ายังดูแล้วมันกากๆดูขาดลูกตายังไงก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ พี่ลงมาเพื่อเพื่อมาหาเส้นทางหากุญแจหาของเทคให้น้องๆเป็นเป็น guideline เฉยๆเนาะยังไงก็อย่าด่ากันนะครับผม มาลืมเช็คเกราะว่ะโอ้ยมูจะพูดกูว่าแตกว่ะ แตกแน่ไม่ทันหมดชุดเนี้ยแตกแน่ จะวิ่งไปวิ่งมาทำไมคือโยกซ้ายทีขวาทีนะครับน้องๆเผื่อว่าแบบ ว่านั่นไงกูว่าแล้วไง มันจะพอพอว่าพอจะช่วยให้หลบ damage มันได้บ้างนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นปะได้บ้างได้บ้างนะคือไม่ได้ว่าได้ทุกดอกนะน้อง นี่นี่ฟาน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 ไปไหนวะอีกตัวนึงอะ มาจะได้ใส่เกาะมันจะหนีไปไหนเนาะ สามพันเลยเหรอ โอเคใส่เกราะครับผมใส่เสื้อครับ เสื้อพี่ไม่ชอบใส่ก่อนอย่างอื่นนะน้อง เฮ้ยใส่ดิวะเออไม่ใส่กางเกงตัวเดิมมาทำไมวะ ใส่กางเกงตัวเดิมว่าจะเปลี่ยนไม่ใส่ตัวเดิมเฉย อีกสองชุดครับ ฟัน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  สมัยก่อนตอนพี่เล่นพี่ใช้ไอ้ อาร์ พี จี เว้ย ใช้ อาร์ พี จี ยิงมัน มาอีกตัวนึงมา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  มามา โอเคหมดแล้วเหรอ สามชุดเหรอโอเคหมดก็หมด ไปห้องถัดไปกันเลยครับ ห้องถัดไป ไปทางด้านด้านขวาของแมปนะครับ เนี่ยไปทางทางทางเนี้ยไหนวะ อ่าทางไหนของมึงเนี้ย โอเคนี่นี่นี่ทางนี้ อันนี้ครับ ลงไปด้านล่างสุดนะ ให้น้องลงมาด้านล่างสุดของแมปเลย แล้วก็เลี้ยวขวา โอเค ปิ้ว ห้องนี้มีตัวอะไรปะวะ จำไม่ได้จริงๆว่ะจริงๆพี่จดไว้อยู่แต่ว่า จดเองอ่านไม่ออก <laughs> เชื่อปะ พี่จดไว้อยู่นะ แต่พี่จดว่าอะไรพี่อ่านไม่ออกว่ะบัฟก็จะหมดแล้ว อ่าช่างมันตัวอะไรก็มาตัวอะไรวะ อีลิงปะวะอีลิงอีลิงอีลิงแน่เลยถ้าจำไม่ผิดนะ นั่นไงอีลิงจริงด้วย ฟัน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 แข็งอย่างเดียวครับธนูธนูไม่ใช้ครับ ฟัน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 กินยาก็รัวรัวรัวครับรัวจังหวะนี้รัว มาชุดที่สอง ฟันฟันฟัน มาลุมกูเลยจะได้โดน damage ทีเดียวจะได้โดนดาบไปทีเดียว กินยาหนะครับผมอย่าประมาทครับ มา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  มาตัวท้ายแล้วเปล่ามามายังไม่หมดว่ะ เอามาทำไมปืนอะพี่ ดาบฟันมัน ฟันมันฟันมันฟันมันไม่ได้ฟันด้วยเอาด้ามเคหัวมันน้องๆ ค่าสลบพี่ขึ้นว่ะ มา จะคว้างขี้ใส่กูเหรอ มามามาเยอะจังเลยวะ ไหนมาอีกมา ชุดสุดท้ายสี่ชุดน้อง บ้านกูจังคว้างกูจังคว้างกูจัง หัวห้าหกตัวเลยวะ ลิงตัวนี้นะครับถ้าไปจับเนาะมันช่วยแบกของได้นะน้องพี่ทำคลิปสอนสอนไว้นะ พี่ก็ชอบพูดว่าสอนเรื่อยเลยวะพี่พี่ไม่อยากสอนใครวะเดี๋ยวจะโดนด่าไงผู้รู้เยอะไงเกม ARK เพราะมันเกมเกมเก่าแล้วเนาะ พี่ทำคลิปแนะนำไว้นะครับเออบอกไว้อย่างงี้ดีกว่า เขาจะติดว่าสอนสอนเรื่อยเลยโอเคไปห้องถัดไปเลยครับ ห้องถัดไปห้องอะไรวะ จำไม่ได้วะน้อง เอาละไปเสี่ยงเอาข้างหน้าแล้วกัน เออตรงนี้มีที่เติมน้ำอยู่นี่ว่ะ เนี่ยน้องข้างหน้าเนี่ยตรงข้ามเนี่ยเป็นห้องห้องบอสแล้วนะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คเกาะแป๊บนึง บัฟหมดแล้วกินยากันครับ เนื้อเต็มเลยเขา drop เนื้อทิ้งก่อน เอาละครับ เอ่อขาดเหลืออะไรไหมเนี่ย ดูแผนที่ทำไมอีกอะพี่จะเข้าห้องแล้วไปเลยครับห้องอะไรจำไม่ได้วะอ๋อจำได้แล้วไทเก้ เทเก้เทเก้ ไทเก้กับไอตัวนั้นอะมาห้องนี้เกาะแตกแน่นอน แต่พี่ไม่วิ่งอะพี่วิ่งหนีไงก็ไม่พ้นว่ะพี่ก็แทงเหมือนเดิมอะ ฟันฟันฟัน ฟันมามา ซ้ายทีขวาที ฟันให้หมด มาดิไม่กลัวกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไป มามามาไม่มี step เลยนะน้อง ใช้ลูกบ้าอย่างเดียว ไม่มี step ครับ อะไรแล้วลูกอะไรแล้วลูกอะไรแล้วลูกหืม เฮ้ยมาไวจังวะ มาไวจังเลยหวานแม่งเลย หมดแล้วเหรอ เอ้า อะไรวะนี่มีสักสองชุดสามชุดไม่ขนามือจริงว่ะ ไปห้องบอสกันเลยครับอ๋อนี่ไม่ใช่ห้องบอสนี่หว่าใช่ป่าวะเอาไม่ใช่นี่หว่า กล่องอะไรวะเก็บแม่งก่อน ห้องบอสอยู่ ตรงข้ามครับผม ห้องนี้ ปิ้วไปกันเลย บอสคือบอสแมงมุมนะครับน้องๆ พี่บอกตรงเมื่อกี้พี่เข้าไปอ่ะแล้วพี่ขี้เกียจไขว้ไง พี่ไม่รู้ว่ามันยากง่ายนะ เอาจริงๆพี่ไม่เคยเจอบอสแมงมุมครับ พี่เพิ่งกลับมาลงดันได้ไม่กี่วัน พี่ตอนที่พี่เลิกเล่นไปครั้งแรกอ่ะ ตอนนั้นบอสแมงมุมยังไม่มา มีแต่บอสลิงยักษ์ เท่าที่พี่จำได้กับบอสแมงกะพรุน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจังหวะมันไม่ได้อะไรยังไง พี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคน้องๆพี่ขอออกไป save ก่อนนะ พี่ไม่แน่ใจว่ะเพราะพี่ไม่เคยเจอบอสแมงกะพรุนจริงๆ ไป save มาเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ไปกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันมีนั่นป่าวะ dungeon quest dungeon นะ โอเค หมูตู้เขาบอกไว้ว่าก่อนจะเข้าห้องบอสให้เรากด weekly dungeon นะครับ จะได้ element เพิ่ม ไป ไม่เคยเจอก็ยิงใส่ไปก่อนเลยครับ ไม่รู้ทำไงครับผม เฮ้ย เหมือนว่า เหมือนว่ามันแบบ มันดึง มันดึงเลยอะมันวิ่งช้าปะ เฮ้ยมันมาแล้ว หนีก่อน จริงด้วยน้องมันวิ่งช้าใช่ปะ มันทำให้เราวิ่งช้าใช่ไหมไม่ใช่ว่ามันวิ่งช้า มันวิ่งช้าอยู่พี่ดูแล้วแต่ว่ามันทำให้เราวิ่งช้าด้วยใช่ปะหันตูดให้แจ่มครับผม เฮ้ย มีตัวเล็กด้วย มีตัวเล็กตัวน้อยด้วย อุ้ย หืมว่ะ ไหนตัวเล็กตัวน้อยอยู่ไหน เฮ้ยมึงไปไหนวะ ตกใจหมดไหนวะ ตัวเล็กตัวน้อย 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 มันหันตูดให้ คือ คือพอมันมาจะถึงพี่แล้วมันหันหนีปะไม่เป็นไรว่ามันกลัวเหรอ ไม่เห็นเลือดมันเลยเลือดมันลดบ้างไหมเนี่ย ไปก่อนเว้ย ไปก่อนเว้ย ปลอดภัยไว้ก่อนเว้ย ช้าเหลือเกินเลย อะไรวะ ไหนวะ เอาไม่ตามอีก แล้วก็วิ่งมาสักไกล ตัวเล็กตัวน้อยมาอีกแล้ว เปิดตายง่ายดีวะ ตัวใหญ่มาให้ยิงหน่อย เฮ้ยเลือดมันลดป่าวะน้อง อะไรวะ ร้องน่ากลัวจังวะ เฮ้ยมาแล้ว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  เอ้ยไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อน กระสุนเหลือร้อยห้าสิบนัดเอง พี่มีมาหกร้อยนัดอะ เลือดมันเท่าไหร่พี่ก็ไม่เห็นวะเฮ้ยตัวเล็กตัวน้อยอยู่ข้างหน้าวะ โอ้ยโดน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  ตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยยิงให้หมด จังหวะนี้ดาบครับผม ฟัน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  ตัวใหญ่อยู่ไหนแล้ววะน่ะ ปลอดภัยก่อนครับหนีครับผมหนีก่อนครับหนีก่อนครับ เฮ้ยติดติดติด ทุกครั้งที่มันร้องมันจะมีตัวเล็กออกมาแน่เลยใช่ปะ ไหนวะตัวเล็กตัวนี้ไหนวะ ไปก่อนครับไปก่อนครับผมไม่เสี่ยงครับผมอุ้ยโดนอีกแล้ววะ พี่ไม่เคยเจอวะมันเป็นยังไงวะทำไมมัน เลือดมันเท่าไหร่วะ ไอตัวเล็กตัวน้อยมาอีกแล้ว อุ้ยโดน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  พวกมันคือยังไงกันเนี่ยเกะกะวะ แล้วมาบังหน้ากูเนี่ย ตัวใหญ่อยู่ไหนวะ เฮ้ยไอตัวเล็กตัวน้อยมาอีกแล้ววะรำคาญจริงๆเลยวะ กระสุนหมดปะวะ อ้าว ตายแล้วเหรอ เฮ้ยตัวใหญ่มันตายแล้วใช่ปะ มามา อ้าวตัวใหญ่มันตายนี่หว่าน้อง เออชนะแล้วนี่หว่า จักอะไรวะงงก็ เออแสดงว่าบอสนี่ก็ไม่ยากเนาะ โอเคครับผมชนะแล้วเย่ วิ่งช้าครับวิ่งช้า slow motion สี่สามสองหนึ่ง เฮ้ย ยังเหรอเอ้า อะไรวะ งงงง เราต้องกำจัดไอ้ตัวเล็กก่อนให้ให้หมดแน่เลยเหมือนเหมือนไอ้บอสบอสลิงยักษ์แน่เลย แล้วมันหมดหรือยังอะเนี่ยหมดหมดแล้วครับผม ได้ element เท่าไหร่วะ สี่สิบห้าครับผมเย่เย่เย่เออถือว่ามันง่ายนะน้องถือว่าไม่ยากเนาะ โอเคครับน้องๆก็คงเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมสำหรับพี่ในวันนี้ที่จะพาน้องๆมาดูห้องกุญแจห้อง tech แล้วก็ห้องบอสนะครับผม ยังไงก็ทุกๆสัปดาห์พี่ก็พยายามลงคลิป dungeon ให้มันเร็วที่สุดนะครับผมเพื่อเป็น guideline ให้น้องๆนะ ถ้ายังไงผิดพลาดประการใดหรือมีข้อแนะนำอะไรก็สามารถเม้นบอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ